หลายๆคนเคยสงสัยไหมคะ ว่า ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนางานเลี้ยงงาน พบปะผู้คนหรือ งานอะไรต่างๆก็แล้วแต่แล้วเขาจะให้ เราขึ้นไปพูดบนเวทีให้เราขึ้นไป ให้ข้อคิดให้เราขึ้นไปจับไมค์ร้องเพลงให้เราขึ้นไป แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะแล้ว เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากขึ้นไปอ่ะเราอยากขึ้นไปเราอยากทำ เราว่าเราทำได้นะ แต่มันก็ยังมันก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งมาบอกว่า แน่ใจเหรอเธอจะทำได้จริงๆนะเธอไม่กลัวคนว่าเหรอเธอคิดว่าให้คนอื่นทำไปเหอะเธออย่าขึ้นไปทำเลย เดี๋ยวรอไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าไหม เนี่ยแหละค่ะเสียงเหล่านี้แหละที่มาทำให้ปิดกั้น การแสดงออกของเราในการ ใช้ ความกล้าที่จะ ขึ้นไป จับไมค์ขึ้นไปบนเวทีขึ้นไปแสดงความคิดเห็นต่อหน้าผู้คนมากมาย นะคะ แต่พี่ดาวมีวิธีแก้ มีวิธีแก้แล้วก็พี่ดาวลองใช้ดูแล้วมันได้ผลนะคะไม่ว่าจะเป็นการ แสดงออกการไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าครั้งครั้งแรกเลยพี่ดาวก็ไม่ได้กล้าเหมือน เหมือนกันนะคะ แต่พี่ดาวมีเคล็ดลับหรือวิธี ที่ใช้ได้ผลกับตัวพี่ดาวเองนั่นก็คือว่าข้อที่หนึ่ง พี่ดาว เ, เชื่อว่าตัวเองทำได้ และ มั่นใจถึงแม้ว่าจะทำได้ไม่ดีมากแต่ฉันคิดว่าฉันจะทำ มันจะต้องเป็น เป็นสิ่งที่ฉันจะต้องทำเพื่อที่จะให้คนอื่น ยอมรับหรือมองฉันว่าเออฉันเป็นคนกล้านะ นี่แหละมันเป็นคือ ให้คิดว่ามันคือสิ่งท้าทายกับชีวิตของเรานะคะ ให้มันเป็นสิ่งที่ น่าตื่นเต้นน่าลองน่าทำนะคะ วิธีที่สองก็คืออย่าได้แคร์หรือได้ คิดว่าคน คนอื่นจะคิด จะคิดกับเรายังไงจะมองเรายังไงหรือจะนินทาว่าเฮ้ยพูดก็ไม่ดีร้องเพลงก็ไม่เพราะยังขึ้นไปอีกยังไปร้องเพลงอีกนะคะถ้าเสียงเหล่านั้นมันทำให้เราถึงขนาด กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วเราค่อยคิดว่ามันแย่แต่พี่ดาวเชื่อว่ามันไม่มีใครที่จะมา พูดว่าเรามากมาย ขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่าตัวเขาเองก็คิดถึงตัวของเขาเท่านั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้แคร์หรืออย่าคิดไปก่อนว่าจะมีคนไม่ไม่ชอบเราหรือมองเราว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะคะ ข้อวิธีสุดท้ายก็คือวิธีนี้พี่ดาว สามารถทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะออกมาพูดหรือขึ้นบนเวที ต่อหน้าผู้คนเยอะๆได้เยอะได้ก็คือว่า ถ้าเราไม่เริ่มครั้งแรกแล้วจะมีครั้งต่อๆไปได้ยังไง ถ้าเราไม่เริ่มฝึกตั้งแต่ครั้งแรก แน่นอนครั้งแรกใครๆก็ก็จะต้องจะต้องมีข้อผิดพลาดใช่ไหมคะให้คิดว่าถ้าเรามีครั้งแรกแล้ว เราจะได้มีครั้งที่สองที่สามครั้งที่ร้อยต่อๆไปไงคะ พี่ดาวก็ขอฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับทุกๆคนลองอไปใช้ดูลองไปปฏิบัติดูนะคะแล้วเราจะเป็นคนที่กล้าเพราะโลกนี้ ให้เราให้ความกล้าเรา มาเท่าเท่าเท่าๆกับความกลัวนั่นแหละค่ะขอให้ทุกคนโชคดีกล้าแสดงออกนะคะ สวัสดีค่ะ